โอ้ ได้เร็วใช่ละ
โอ้ย
เสียบเอาเสียบเอาเลยนะ
คนจะชอบเสียบนะ
นี่ ฉันละว่าจะที่ขุดก่อน
ไหนตัวมันตรงไหน หาไม่เห็นเลย
เออ สูบน้ำใจแล้วก็เสียบเอาเสียบเอาจังแม่นหัวใสเนาะ ปลูกยาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูก เอ่อปลูกยาหวาน ก็ตัดมาเป็นป่องเป็นป่องเนาะ มันออกรากแล้ววะนั่นเนาะ อืม
ตกคุด
บ่ต้องขุดที่เสียเวลาเวลาวะล่ะโอ้ยดีประหยัดเวลา เสียบเอาเสียบเอา สูบน้ำใส่ สูบ สูบน้ำใส่ปลูก เสียบลงจึกจึกจึกเลยนะ
หาตัวยาไม่เห็น
มองไม่เห็นนี่นี่แถวมัน <laughs> ปลูกซับวางเนี่ย
ระวังดู
เอานั่นแหละแถวนั่นแหละ
เนี่ยตะไก่เข้ามาเถอะ
ไม่ต้องห่วงแล้วไก่เนาะ
มาคิดกินอ่อนมัด
อืมเลย
ต้องหัก
ก็อาหารโปรดของเขาเนาะ
คิดตรง
ใบยาหวาน ตรงนี้ก็สูบน้ำราดด้วย โอ้ อันนี้มันจะเสียบได้ไหมนะตรงนี้มันดินกันนะ มาดูเขาปลูกยาจ้ะ ไม่ได้ช่วยเขาปลูกดอกมามองดู เออให้กำลังใจ
เดินเขานั่นแหละ
เจอ <laughs> เจ้าพ่อบ้านบอกว่าเสริญแต่เขาทำแล้วนี่ <laughs> เอา ก็คนทำเร็วก็ให้คนทำเร็วทำแต่เนาะ <laughs> แล้วก็เดินเลาะมา เอาดินมันก็ม่วมม่วมดอกนี้เนาะ พอจะเสียบได้อยู่แล้ววะ ปลูกยาเลยจ้ะ นู่นก็ปลูก ทั้งมันได้ปลานั่งเนาะ ปลูกไว้ให้ตั๊กโตงตั๊กแตนกิน ไก่ได้
ลงละ
ฮะ
เก็บลง
เสียบได้ไหมล่ะ
โอ้ กำลังจะเช็ค
กำลังแชะเอาลง
ว่าน่าจะเห็น
อืม
เออ
<laughs> นั่นดิ
เข็ม
มันก็เออทางนั้นมันไม่เคยได้ฟืนทักที่เราจังริมนั่นเนาะ
บ่ได้
ตรงนี้มันได้ฟืนปลูก มะเขือตอนนั้นล่ะ อืม
ทำไมจะเช็คเดี๋ยวผมรู้
เสียบลงดีกันมาล่ะ เอา เสียบไป เดี๋ยวไปหา